เมนูไก่ต้มข่า ตั้งหม้อใส่กะทิลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยหอมแดง เสร็จแล้วใส่กระดูกไก่ลงไป เดือดเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไป ตามด้วยข่า รอให้เดือดเราก็จะใส่เห็ดลงไป อันนี้แล้วแต่ตามชอบ ปรุงรสด้วยน้ำปลา เติมหัวกะทิลงไป ชิมรสชาติตามที่เราชอบ เรียบร้อยจะใส่ใบมะกรูด เวลาทานเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวพริกขี้หนู โรยด้วยผักชีฝรั่ง เป็นอันเรียบร้อยต้มข่าไก่